เขาโดนยิงลูกเขาไล่ยิงกันเขาไปห้ามพอเขาไปห้ามแล้วเขาก็โดนยิงเข้าตรงนี้มันก็ทะลุออกตรงนี้สลบไปเจ็ดวัน
ตอนนี้อาการแกเป็นไงบ้างครับ
เขาเป็นหลอดเลือดสมองตีบแล้วเขาก็ซีกข้างข้างขวาเสียหมดเลยใช้การไม่ได้แต่ข้างซ้ายเขาพอทำได้
เขามีครอบครัวไหมครับมี
มีค่ะแต่แฟนเขาหนีไปนานแล้วค่ะ
เมื่อก่อนเขาทำงานอะไรครับก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุ
นะลูกเนาะ เขาเปิดร้านซ่อมค่ะเปิดร้านซ่อมทีวีซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างแล้วเขาก็
อืม
เขา มาเชิญให้ไปสอนอยู่โรงเรียนเขาก็ไปค่ะเขาก็เรียกอาจารย์ธงชัย
อืม
อาจารย์ธงชัยแต่ไม่ได้รับปริญญา
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรครับ
ขนมธรรมดาโบราณเรียกดอกบัวแต่ขอนแก่นเรียกฝักบัว ยึดบ้านยึดรถยึดไปหมดทุกอย่างเลยลูกร้องไห้จน จนยายว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ทำไมคิดว่าจะฆ่าตัวตายเลยนะตอนนั้นมาคิดได้ว่าเออ ไม่ต้องหรอกเราก็สู้ต่อไปสิเราก็มีลูกมีเต้าอยู่ไหมชีวิตเรายังมีค่าจะไปฆ่าตัวตายมันก็จะบาป
ฉันก็เลยว่าพี่กลับมาบ้านซะก็เลยว่าจั่งซี้นะบ่มีคนดูแลเจ้าเลยว่าจั่งซี้ลูกเจ้าตายหมดแล้วว่าจั่งซี้หมดยายว่าจั่งซี้นะก็เลยไปรับเลามาซั้นเดะพอแต่ไอ้ตอมตายแล้วก็ไปรับเลามา
แกต้อง ดูแลลูกชายอีกคนในฐานะเป็นน้องสาว
จ้าดูแลลูกชาย จ้า
เห็นภาพอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ
โอ้ยสังเวชแรง
เราทำมาหากินแต่ไหนแต่ไรเราไม่ได้พึ่งใครหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา แก่ปานไหนฉันก็ยังสู้ชีวิต แก่ฉันก็ยังมีคุณค่าทำได้อยู่มันยังไม่เป็นอะไรก็ปวดแต่หัวเข่าแล้วลูกอันอื่นไม่เป็น
เราต้องพบกับการสูญเสียลูกถึงสามคน
ค่ะค่ะ
ส่วนคนโตก็ต้อง
จ้ะ
ป่วยพิการคุณยายได้ข้อคิดหรือว่าได้อะไรกลับมากับตัวเองบ้างครับ
ได้ข้อคิดกลับมาก็คือว่า ตัวเราเป็นคนเราต้องรับผิดชอบต่อไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ จนกว่าจะไปไม่ได้เราจะทำต่อไปจนกว่าจะเดินไม่ได้จนกว่าอะไรนั่นแหละ
ทุกวันนี้กังวลใจหรือห่วงอะไรในตัวพี่เบิร์ดครับ
ก็ห่วงเขาแหละกลัวเขาจากไปกลัวไม่มีเพื่อน
จึงบอกเมื่อกี้บอกว่ามีชักด้วยเกิดจากอะไรครับ
อืมนั่นแหละ กินยาไม่ครบ
เท่ากับว่าก็ต้องก็ต้องคอยกำชับเรื่องกินยาเหมือนกัน
ค่ะสารพัดเราจะเงินที่ไหนมาซื้อกินต่อไปก็ยังคิดอยู่นะ
มันหนักนะ มันหนักนะ
เงินแค่นี้ก็หนักเหลือเกินนะลูก
พอคิดถึงถึงชีวิตในปัจจุบันที่ยังต้องทำงานยังต้องเหนื่อยยังต้องกังวลกับเรื่องของการหารายได้อย่างเงี้ยแม่
ก็กังวลมากๆลูกแต่ตัวเราก็มาคิดจนแค่นี้ก็ช่างมันเถอะเราก็ต้องสู้ชีวิตเราต่อไป เรายังมีชีวิตอยู่เออถึงเราจะไม่มีเงินมีทองเราก็หากินไปวันๆนะลูกนะเราก็เลี้ยงตัวเราไปถึงจะอายุแปดสิบแม่ก็ยังพอทำไหวทำไปกินไปลูกเอ้ยเราก็ค่อยใช้ค่อยอดออมไปเราก็ค่อยๆหากันนะเบ้าไปได้วันละร้อยสองร้อยอืมพอได้ซื้อประทังชีวิตต่อไปพี่บดสู้ๆนะลูกนะรักนะพี่เบิร์ดนะแม่รักลูกนะหายไวๆนะลูกนะจะได้มาช่วยแม่นะลูกนะพี่เบิร์ดเป็นคนดีของแม่นะ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา